ด้วยกัน
เครื่องดื่มคอมมานโด ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำกี่วิกฤตก็รอด เครื่องดื่มคอมมานโด
เหตุการณ์ จะเป็นอะไรไปเหรอ จึงมีศีล
แบ่งปัน
เราเคยบอกกับท่านแล้วไว้ว่า ขนของเจ้าสัตว์ชนิดเนี่ยมันใหญ่โตมาก
กับเมืองกระแสละ
ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อเยี่ยงนี้
อ่ะ ข้ามีข้อเสนอให้ท่าน เรื่องทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง เราไม่ทำอ่ะแล้วใครจะทำอ่ะศึกใหญ่ครั้งนี้ สร้างแม่น้ำ
อยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
โอ้ไม่ต้องจับอะรู้ว่าผมอะ
นั่งดีๆ
อาจารย์ระวังผีผลักนะอาจารย์
มีวัน
หนีดิ
มันลองนะตั้งใจให้ดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้ โอ้ไม่ต้องจับอะรู้ว่าผมอะ
นั่งดี
อาจารย์ระวังผีผลักนะอาจารย์
มีวัน
หนีดิ
มันลองนะตั้งใจให้ดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้
ใจเย็นๆนะ
พ่อ ทำไมท้องมาลีถึงใหญ่ขนาดนี้ล่ะพ่อ อย่านะลูก